นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าหากไม่เปลี่ยนโจทย์ในการร่างรัฐธรรมนูญที่มุ่งแต่จะกำจัดคู่ขัดแย้งทางการเมืองรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่คลอดออกมาก็จะยังคงนำสังคมไทยเข้าสู่วงจรอุบาททางการเมืองไม่รู้จบติดตามได้จากรายงานของคุณเจนวิทย์เชื้อสาวัตถีค่ะ
ราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช
การรัฐประหารในปี 2549 นำไปสู่การฉีกทำลายรัฐธรรมนูญปี 2540 ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดของไทย เพราะให้ความสำคัญกับการตรวจสอบ และให้อำนาจรัฐบาลมีความเข้มแข็ง เมื่อฉีกทำลาย คณะรัฐประหารก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 ที่เน้นการตรวจสอบ ลดอำนาจ ลดความเข้มแข็งของรัฐบาลลง ทั้งนี้เพื่อกำจัดรัฐบาลแบบทักษิณให้หมดไป แต่ผลการเลือกตั้งนับตั้งแต่รัฐบาลสมัครสุนทรเวชถึงรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์และรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ตอกย้ำได้อย่างชัดเจนว่า ปฏิบัติการของชนชั้นนำเก่าล้มเหลว เพราะกฎหมายที่เขียนขึ้นยังไม่สามารถกำจัดเครือข่ายอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งให้ออกไปจากพื้นที่ทางการเมืองได้ ล่าสุด คณะรัฐประหารนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับคืนความสุข โดยคงวัตถุประสงค์เดิมเพื่อกำจัดนักการเมืองเลวออกจากพื้นที่ทางการเมือง
แต่ 10 ข้อที่คุณเขียนมาในมาตรา 35 แต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องอะไรครับ นักการเมืองที่เคยถูกตัดสิทธิ์เนี่ยนะครับจะต้องอะไรฮะไม่ได้กลับเข้ามามีระบบการแก้รัฐธรรมนูญต้องมีการตรวจสอบว่าการแก้รัฐธรรมนูญกระทบเจตนารมณ์ไหมมีการตรวจสอบนโยบายประชานิยมพูดง่ายคือ 10 ข้อของมาตรา 35 เนี่ยมันเป็น reflection การตอบโต้กับการเมืองไทยที่เกิดที่ผ่านมาตั้งแต่ใช้รัฐธรรมนูญ 40 50 ต่อเนื่องมา เพราะฉะนั้นพูดง่ายคือคุณเอารัฐธรรมนูญใหม่ที่มันจะเกิดเนี่ยคุณกำลังจะเอาไปแก้โจทย์ของพวกคุณเองอะที่พวกคุณตั้งมามันไม่ได้โจทย์ร่วมกันของทั้งประเทศ
นักรัฐศาสตร์ระบุว่ารัฐธรรมนูญถือเป็นกติกาสูงสุดในสังคมการเมือง ที่ทุกขั้วอำนาจจำเป็นต้องยึดถือ แต่ที่ผ่านมาจะพบว่าชนชั้นนำและกองทัพ มักเป็นผู้ทำลายกติกาที่ตัวเองเป็นคนเขียนขึ้นมา ในแง่นี้ต่อให้มีกฎหมายใหม่กี่ฉบับ แต่หากวัฒนธรรมทางการเมืองของชนชั้นนำเก่ายังไม่เป็นประชาธิปไตย และไม่เชื่อว่าอำนาจเป็นของประชาชน สังคมไทยจะยังมีแต่ทางตัน
ร่างรัฐธรรมนูญที่ให้เฉพาะคนกลุ่มเดียวมีอำนาจ แล้วประชาชนไม่มีสิทธิ์ ถ้าเมื่อใดก็ตามตั้งโจทย์ในการร่างรัฐธรรมนูญแบบนี้ผมคิดว่าไปไม่รอดรัฐธรรมนูญจะต้องไม่กีดกันใครออกไปจากระบบนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตั้งโจทย์ในการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อกันคนบางกลุ่ม กันคนบางพวก กันคนบางฝ่าย หรือกระทั่งปิดกั้นนะครับ ไม่ให้ประชาชนส่วนใหญ่มีอำนาจได้นะครับ เมื่อนั้นผมคิดว่าเราไปผิดทาง
อาจารย์ปิยบุตรระบุว่าเขามองไม่เห็นทางออกของประเทศหากการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อกำจัดคู่ขัดแย้งทางการเมือง เพราะการร่างเช่นนี้ จะทำให้รัฐธรรมนูญเป็นกติกาที่ขาดความชอบธรรม และถูกปฏิเสธจากกลุ่มต่างๆทางการเมือง สอดคล้องกับอาจารย์ประจักษ์ที่ยืนยันว่า
ขึ้นเนี่ย
กติกาสำคัญที่สุดในรัฐธรรมนูญคือการเลือกตั้ง หากกองทัพและชนชั้นนำเก่าไม่สามารถรักษาหลักการนี้ได้ ประเทศนี้จะยังไม่มีทางออก
มันก็จะวนกลับที่เดิมพูดง่ายคือการร่างรัฐธรรมนูญแต่ละครั้งเนี่ย นะฮะจะกลายเป็นอุตสาหกรรมกลายเป็นแหล่งทางทำมาหากินของเทคโนแครตทางกฎหมายทางรัฐศาสตร์ทางเศรษฐศาสตร์ นะฮะสารพัดเทคโนแครตเนี่ยเพราะเดี๋ยวโอ้มีปัญหาเหรอต้องใช้บริการพวกผมมาทำวิจัยเสร็จแล้วทำวิจัยเสร็จนะฮะตั้งกรรมการปฏิรูปสภาปฏิรูปสภาอะไรสุดแท้แต่เนี่ยแล้วพวกผมเข้าไปอีก แล้วตั้งองค์กรแปลกๆใหม่ๆขึ้นมาแล้วพวกผมเข้าไปอีกสุดท้ายมันกลายเป็นอุตสาหกรรมหลักของเทคโนแครตของนักวิชาการประเทศไทยอ่ะเพราะมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย ที่ใดมีวิกฤตที่นั่นมีนักปฏิรูปที่นั่นมีอุตสาหกรรมปฏิรูปเกิดขึ้น
ไม่งั้นเราก็เดินวนเวียนอยู่ แบบนี้นะครับในวงจรที่นักรัฐศาสตร์บางคนเขาเรียกวงจรอุบาท เลือกตั้งไม่ยอมรับผลเลือกตั้งก็นะครับยึดอำนาจร่างรัฐธรรมนูญใหม่ร่างรุ่นใหม่กลับมาสู่การเลือกตั้งไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งกลับไปสู่วงจรเดิมอ่ะ คือท้ายสุดสังคมควรจะสรุปบทเรียนได้แล้วว่านะครับหนทางเดียวในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของสังคมไทยจริงๆเราต้องให้ สิทธิเสรีภาพกับคนทุกกลุ่ม พื้นที่ทางการเมืองกับคนทุกกลุ่ม นะครับ มากขึ้นกว่าเดิม สรุปง่ายๆคือเราต้องการประชาธิปไตยที่มันมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่น้อยลงกว่าเดิม
เมื่อรวมกับความพยายามของชนชั้นนำเก่า ที่มุ่งรักษาอำนาจนำของตัวเอง ก็ยิ่งบั่นทอนให้ประชาธิปไตยไทยล้มเหลวเรื่อยมา หากผู้มีอำนาจหันมาทบทวนประวัติศาสตร์ ก็ควรตระหนักได้แล้วว่า อำนาจในการปกครองประเทศนี้เป็นของประชาชน เจนวิทย์ เชื้อสวัสดี Voice TV รายงาน